อีกข้างหนึ่ง
คือเจ้าแค่เข้ามาคุยนำมึงเล่นๆซื่อๆเขาบ่ได้จริงจังหยังดอก แค่เข้ามาคุยแค่เหงาซื่อๆตอนที่ แชทแฟนเขาจนว่าเท่าคำ
วันนี้เราจะมาลองขนตา
กูก็รอคุยนำตาแตก
เบอร์นี้ อันดับแรก
มึนและบ่
เดี๋ยวลองก่อนนะ อันไหนสวย
แชทกู นี่นะ โอ้ยบัดเขาบ่หัวซากูก็มีน้ำตา เอาง่ายๆแบบนี้จังแม่นมึงสัวแท้นอบักหู
ลองก่อนนะตัวเอง ลองกับตาก่อน
ขี้บักบ่ดี
อู้
คุยเป็นปีก็ยังพอสิว่าอันนี้แค่มือนั้นนะ
จึ้งมาก แต่มันยาวไปทุกคนต้องตัดออก ตัดหัวตัดหางนะ โอ้
ที่เขา นั้นแชทเข้ามาเป็นหยังใจกูคือหักเขาไปไว้
my god <laughs> อันนี้เหรอ ไหนลองอีกอันหนึ่งก่อน
ว่า โอ้ยมาสั่งโตนหัวใจผู้ขาดเด้
โอ้ขาด shit อ๋อ หลุดเลยอ่ะ กาวอะไรมันจะเหนียวปะนั่น อันนี้ยังไม่ได้ติดกาวนะ แค่ลองเฉยๆ โอ้ my god กาวมันเหนียวมาก
บัดเขาบ่หัวซากูก็มีน้ำตา เอาง่ายๆแบบนี้ จังแม่นมึงสัวแท้นอบักหู ขี้ บักบ่ดี คุยเป็นปีก็ยังพอสิว่า อันนี้แค่มือนั้นนะ
อันไหนดีอันนี้สวยก่อนเนาะ
ที่เขานั้นแชทเข้ามา
พอๆกันนะ
แชทเข้ามาเป็นหยังใจกูคือหักเขาไป
สรุป วันนี้จะติดเบอร์นี้นะทุกคน แต่ว่ามันยาวไปใช่ไหม
สั่งโตนหัวใจ
เราต้องตัดหัว
ผู้ขา
กรรไกรไปไหนเนี่ย ตัดหัวตัดหางอย่างละช่อนะคะ หรือถ้าเราชอบหัวหางเราก็ไม่ต้องตัดหัวก็ได้ ถ้าไม่ตัดมันจะยาวเกินไป ตัดเอานิดนึงก็แล้วกัน เห็นไหม สวยกว่า แล้วเราก็ทำการติดกาว
บัดเขาบ่หัวซา
หัวซากูก็มีน้ำตา
กูก็มีน้ำตา
เอาง่ายๆแบบ
เอาง่ายๆแบบนี้จังแม่นมึงสัวแท้น้อบักหู
มึงสัวแท้นะ
ขี้บักบ่ดี คุยเป็นปีก็ยังพอสิว่าอันนี้แค่มือนั้นนะ
พ่อสิ ติดเยอะๆนะทุกคนเดี๋ยวมันหลุด พอเลยครึ่งคืนไปมันอาจ จะมีการหลุดนะ
Get ready to sleep well at Myer with 50% off selected mattresses by Sealy and Sleepmaker, plus 50% off Mini Jumbo, Dentons and more, and 50% off quilts, pillows and protectors.
คะตรงหัว ตรงเนี้ยเพราะว่า น้ำตา เราออก เข้าใจปะ เป่านิดนึง เป่าแบบให้มันเกือบแห้งอะนิดนึง
Being moved, not just by the waves. Wouldn't that be wonderful?
ลืมไปว่าจะติดข้างขวาก่อน ก็ติดซ้ายก่อนทุกที
Book now at virginaustralia.com.
ขออนุญาตมอบเพลงนี้ให้สำหรับคนที่เพิ่งเลิกกับแฟนมาแล้วกันนะจ๊ะ
เรียบร้อย
ใครไม่รักก็ช่างแม่งขอให้เรารักตัวเองมากๆแล้วกันนะคะ ฉันไม่รู้จะไปทางไหนดี ฉันไม่รู้จะไปทางไหนดี
เนี่ยทุกคนเสร็จละ ง่ายมาก ไม่ได้ยากขนาดนั้นนะการติดขนตาเนี่ยเห็นไหมพอตัดน้อยไปอ่ะ หางมันเยอะ คือมันเกินตาเราอ่ะทุกคน นึกออกไหม มันจะดูเฟกไปนิดนึง ถ้าตัดพอดีตา ไม่เป็นไรเดี๋ยวเล็มออกหน่อยนึง มองไปเห็นภาพถ่ายฉากสุดท้ายถ่ายคู่กัน ฉันมันมีแต่จะร้องไห้ มองไปเห็นเสื้อสีแดงที่เขาซื้อใส่ตาไม่เห็นแล้วเนี่ย ตัดไม่เท่ากันด้วยนะโอ้โหเยอะ มันก็ ข้างนี้เหมือนจะออกเยอะ สองจุดนะทุกคนหัวท้าย ก็ไม่ลืมสักที จะมีใครสักคนไหม มาช่วยหยุดฉันจากวันร้ายๆหากจำไม่ลืมไม่ได้ช่วยให้หายไป จาก ตรง เข้าดาวปีนี้เขาไปกับคนอื่นแล้วเด้อ
เออช่างแมงเหอะ
โอ้ยแต่พูดตอนน่ะ
ไปโลด ข้างนี้สั้นจริง เนี่ยทุกคนติดทุกวันก็แบบมันก็ยังไม่ได้มืออาชีพขนาดนั้นหรอกมา
มองไม่เห็นภาพเธอ จากสุดท้ายถ่ายคู
สุดท้ายถ่ายคู่กัน
่กัน
ฉั
ฉัน
นมัน
มัน มีแต่จะร้องไห้
กาวไม่แห้ง
มองไม่เห็นเสื้อสีแดง
ก็จะมาติดขนตาล่างนะจ๊ะ
ที่เราซื้อใส่
ต้องรอให้มันแห้งก่อน
คู่กัน น้ำตาฉัน
ข้างนี้ยาก
มันก็ ไหล
กฎของการตัดไม่เท่ากันทุกคน
จะมีสักวิธีไหม
ข้างหนึ่งเหินเลยอะ
ให้ฉันลืมเรื่องราวร้ายๆจากวันที่เธอทิ้งไป
ทำไงดีอะ
ไม่นานแค่ไหนก็ไม่ลืมสักที จะมีใครสักคนไหม มาช่วยฉุดฉันจากวันร้ายๆภาพจำที่ลืมไม่ได้ช่วยให้หา
ช่วยให้หายไป
ยไป
จากที่
ที่ ตรงนี้
ไม่อะรู้สึกว่ามันไม่เหมือนกัน
จะมีสักวิธีไหม ให้ฉันลืมเรื่องราวร้ายๆ ไม่นานแค่ไหนก็ไม่ลืม จะมีใครสักคนไหม มาช่วยฉุดฉันจากวันร้ายๆช่วยให้หายไป
ควรติดข้างไม่ถนัดก่อนนะทุกคน เพราะว่า ข้างเนี้ยไม่ค่อยถนัด
ขอทุกคนสมหวังในความรักแล้วกันนะคะขอบคุณค่ะ
มันจะติด แบบ ไม่เสมอ แต่ข้างซ้ายอะถนัดกว่า
ขอบคุณค่ะ
แค่เนี้ย ค่ากาวมันแห้งก็คือติดละ ถ้าดึงอีกทีก็คือเสียละ รู้สึกไหมว่ามันไม่เท่ากันอะ คุณยายตาหวาน ขั้นตอนสุดท้ายนะทุกคน คือถ้าใครเห็นกาวหรืออะไรที่หัวตาอะไรอย่างเงี้ย เราก็ จิ้มมันเข้าไปนะคะ เพราะว่าบางทีเส้นขาวๆหรืออะไรเงี้ย ก็กลบมันไปเลย อย่าให้มันเห็น บางทีกาวมันแบบไม่แห้งอะทุกคน จิ้มมันไปเลย ถ้าเห็นสีกาว เห็นไหม จิ้มมันแล้ว ก็จะไม่เห็นกาว Finish look นะคะ วันนี้เป็น คุณหนู แสงจันทร์ ลมแรงมาก